สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้องมีสินค้านะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Tellme นะคะ จะเป็น Tellme Anti Aging Neck Cream นะคะ จะเป็นครีมบำรุงผิวบริเวณลำคอและช่วงไหล่นะคะ ตัวนี้ครีมบำรุงผิวบริเวณลำคอตัวนี้นะคะ จะช่วย ในเรื่องของ ลดริ้วรอยนะคะ ชะลอการเกิดริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะว่าตัวนี้จะมีส่วนผสมของโซเดียมไฮยาลูโรเนตแล้วก็วิตามิน E นะคะ ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวบริเวณลำคอและช่วงไหล่นะคะ เนื้อครีมจะเป็นเนื้อครีมที่ ซึมซาบได้ค่อนข้างเร็ว เนื้อครีมเขาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เนื้อครีมจะเป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ เดี๋ยวพี่น้องจะทดลองเนื้อครีมให้ดูนะคะ ว่าเขาจะไม่มีความเหนียวความเหนอะนะคะ จะไม่ทิ้ง ความเหนียวไว้ที่บริเวณลำคอนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวทดลองเนื้อครีมให้ดูนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ เนื้อครีมจะค่อนข้างที่จะซึมเร็วมากนะคะ ตัวนี้ วิธีใช้นะคะก็ใช้ นวดบริเวณ ผิวบริเวณลำคอและช่วงไหล่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ไม่ต้องเช็ดออกนะคะ ตัวนี้ ทาเช้าทาก่อนนอนได้ตลอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะผิวจะมีความนุ่มเห็นไหมคะ จะมีความนุ่มความชุ่มชื้น ปกติ คนเราทาผิวก็จะทาที่ใบหน้านะคะ แต่เราลืมบำรุงผิวช่วงบริเวณลำคอนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดพวกริ้วรอยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อครีมที่ซึมซาบได้เร็วไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะคะ ตัวนี้ราคานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ สนใจ ทดลองเนื้อครีมนะคะ ได้ที่เคาน์เตอร์เทลมีทุกสาขานะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะของพี่น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีสินค้า ใหม่ๆ หรือสินค้ามาอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้วันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ